เก่งจริงๆนะมึง ที่รักเก็บกับข้าวไว้พี่ยังพี่จะไปใส่บาตรให้หลวงพี่ วันนี้วันเสาร์โอ้โอ้ โอ้โอ้ใส่ถุงไว้สิข้าวใส่ถุงไว้ กับข้าวทุกอย่างใส่ถุง
น่ะกว่าจะมาบ้านถูกไม่ใช้เวลานานนะ แหม ตะเลียง แกนี่เมาหมดสภาพเลยนะ ถ้าไม่มีหูเนี่ยปลาไหลชัดๆเลยนะเนี่ย
หลวงพี่มายัง
ยัง อ้าว เออ โอ้ยตกลงฉันรักมันได้ยังไงวะเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย กว่าจะเห็นน่ะ
หลวงพี่มายังวะ
ยัง อ่ะไหวไหมอีกสักกลึบดีไหม
ยังหาอะไรล่ะ แล้วตัวอะไรยืนหัวโด่อยู่นั่นน่ะ นี่มนต์หลวงพี่ รู้จักธรรมะธรรมโม
อ้าวอ้าว
มึงคนไทยหรือเปล่าวะ มึงไม่รู้จักใส่บาตร กูถามจริงไอ้ชาตินี้หน้ามึงก็อย่างนี้นะ แล้วชาติหน้ามึงจะขนาดไหนวะมึงไม่รู้จักทำบุญทำกุศลเนี่ย เดี๋ยวเตะเมียโชว์ผ้าเลยเอาสักหน่อยไหมสักดอกไหมหลวงพี่ <laughs> เตะเมียโชว์ผ้าเลย
นี่ ไปนิมนต์หลวงพี่ให้รอก่อน
มันไม่รู้จักทำบุญทำกุศล
ไม่ดีมั้ง
ทำบุญใส่บาตรไม่ดีไง เออเอาดอกไม้สองกลับมา
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
เพี้ยน มานะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
พะเนียงใส่บาตรเสร็จแล้วกลับบ้านเถอะ หลวงพี่